เอากินก่อน กินก่อนกินก่อน กินให้อิ่มกินให้อิ่มอย่าเพิ่งเล่น กินให้อิ่มเดี๋ยวพาดูให้พาดูให้เดี๋ยว กินให้อิ่มกินให้อิ่ม อิ่มแล้ว <laughs> สองยกเลยละ สองยกเลยแล้วอิ่มได้เลย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอีป้อเอ๋ยใช่ไหม อิ่มแล้วเอ้ยอีป้อเอ้ยสองยกละห้องไม่ได้เนาะ ห้องไม่ได้ ห้องให้เขาออกมาเนาะใช่ไหม นกเขาครับ ไอ้เขาไอ้เขา ดูไอ้เขาดูไอ้เขา แดดส่องสว่าง เจิดจ้า เจิดจ้าเลย โอ้บัดดี ตากแดดนะหิงแดดหิงแดดตรงนี้ เนี่ยหิงแดดตรงนี้เออรับไออุ่น รับไออุ่นรับไออุ่น รับไออุ่น เจ้านกเขา นกเขามันยังตากแดดเลยมันอาบแดดเลย นกเขาก็อาบแดดนั่นน่ะ โอ้นกติดจลิว มาชี้ช่อชี้ช่อซอกิน กล้วย ที่เราเอาไว้ให้กิน แดดกำลังออกมา อย่างอบอุ่นนะครับ นี่ มีกล้วยที่เอา ใส่แท่นไว้นะครับ ให้เขาได้กิน แอบดูแอบดู แอบดูตรงนี้แอบดูตรงนี้ แอบดูหน่อยแอบดูหน่อย กินเกลี้ยงละ กินหล่นไปละ อ๋อ จิกจนหล่นละ เคเค เจ้าจิกจนหล่นไปแล้วนะครับ มองดูแล้ว เหลือก็อยู่ชั้นนี้ ชั้นนี้ยังดี เหตุมีชั้นรองรับก็เลยไม่ร่วงไม่หล่น เหลือที่ชั้น โอเคครับ กับตะวันอัน กำลัง ส่องทอแสงประกาย มาให้โลกเราได้อบอุ่นนะครับ คุณประโยชน์ของพระอาทิตย์ มากมายคณูปการ มองได้หลายแบบ บางคนแบบออกมาก็บ่น บางคนก็ว่าดี ร้อยแปดพันเก้า เหมือนกับฝนเนี่ย ฝนตกบางคนก็ว่าดี ฝนตกบางคนก็บ่น ว่าไม่ดี อยู่ที่สภาวะ อยู่ที่อาชีพครับ